ว่ามาจากสถานการณ์จริงหรือเปล่าคะแต่ละช็อต
ไม่รู้เลยพี่หนูไม่เคยหาเรื่องเขาไงอันนี้ต้องฝากถามเขาว่าแบบทำไมเขาชอบมาแบบชวนหนูทะเลาะอะไรอย่างเงี้ยหนูก็ยอมเขาจะแย่อยู่แล้วไงพี่นี่เขาก็บิดแขนหนูจนหนูเขียวไปหมดแล้วเนี่ย
มันมี moment แบบหยอกกันแล้วแบบอุ้ยเราแบบหมั่นเขี้ยวหมั่นไส้เขาจริง
ก็จริงๆก็หยอกกันเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยกันตลอดแหละครับผมนะครับว่าเวลาเจอกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าแบบเออเหมือนเขาก็น่ารักแล้วก็อยากไปเล่นด้วยอย่างเงี้ยแต่บางทีเขาก็ไม่ค่อยน่ารักแต่ บางทีเขาก็น่ารักอะไรอย่างเงี้ย
มีเรื่องอะไรที่อยากให้ยอมมากที่สุดไหมคะ
อยากให้ยอมเหรอครับ ไม่มีอะไรอยากให้บิวกิน เป็นกำลังใจให้กันและกันดีกว่า ช่วงนี้เราสองคนต้องแบบว่าอย่างหนักหน่วง มีทั้งถ่ายภาพยนตร์ด้วย มีทั้งคอนเสิร์ตด้วยครับผม ก็เป็นกำลังใจให้กันและกันครับผม
อย่างงานที่ต่างประเทศล่ะคะ
เปิดเผย guest อะครับผม ก็จะมีพีแล้วก็มีกิน อันนี้คือเท่าที่เผยได้
แล้วที่เผยไม่ได้มีอะไรบ้าง
แต่ ที่เผยไม่ได้มีอีกเยอะมาก แต่เผยได้คือตอนนี้มีบิวกินหนึ่งแล้วก็พีพีหนึ่ง
เอาเป็นว่าดิว guest เนี่ยมันยากไหมมันเขาหาคิวให้เขายาก
ก็ยากอยู่นะครับ จริงๆเราดิว guest ไว้แบบ เกือบเกือบ30 คน อันนี้เรื่องจริง อันนี้เรื่องจริงครับผม
มากี่คนคะมากี่คน
มากี่คนไม่รู้ แต่ว่าเราดิวแบบจริง ๆ แบบมาประมาณมากกว่าประมาณ 30 คนครับ ประมาณครับ
ก็คือขึ้นเต็มเวที
ก็คือร้องคนละท่อน ร้องคนละคำหนึ่งเพลงร้องหนึ่งคำ ส่งต่อกันเจ็ดละจบ
กี่ชั่วโมงคะเนี่ยคอนเสิร์ตครั้งนี้
800 กว่าชั่วโมง
พูดไปเรื่อยจริง
800 กว่าชั่วโมงคือชั่วโมงที่แบบเราจัดเตรียมงานไงเออโชว์จริงๆประมาณ 45 นาที ไม่ใช่ก็ประมาณ 3 ชั่วโมงครับ 3 ชั่วโมงนี่คืออย่างน้อยที่สุด น้องอลินแล้วน้องอลินเขาวิ่งมาเล่นด้วยอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่าเออก็เดี๋ยวลองเล่นกับอลินดู อลินก็งง พี่ก็งง ครับ
น้องเขาแบบเหมือนหน้าเหวอเหมือนกันนะวันนั้นน่ะ
เขาก็คงตกใจว่าแบบเขาไม่ได้ทำนะพี่เขาเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็รู้สึกว่าเอ้ยหยอกเล่นอะไรเงี้ยเราเอ็นดูครับผมเราเห็นอลินอารันมาตั้งแต่แบบโห
เออ
แรกๆแบบเด็ก ๆ เลยอะไรเงี้ยวันนี้มามีโอกาสได้เจอน้องก็ดีใจมาก
เราไป shot feel เด็กๆบ่อยไหมคะเจอลูกๆพี่ๆดาราอะไรอย่างเงี้ย
เด็กๆบ้างคนแก่บ้าง เพื่อนๆบ้างอะไรเงี้ยครับ ก็เล่นๆด้วยอยากหยอกเล่นด้วยอะไรเงี้ยครับผมรู้สึกว่าแบบเวลาเจอกันเราก็อยากเข้าไปเล่นกับเขาแหละเหมือนที่เราเล่นๆกับแบบเพื่อนๆพี่ๆทุกคนตรงนี้ด้วยครับ
โอเคไหมโอเค
โอเคครับ